Every day I'm shuffling.
You are listening to Tally dot com.
โอ้ยมึง
พี่ไม่ดูเวลาเวลาเลยนะ
เออ
อ้าว
อ่ะ
แจนว่าไงมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมีเรื่องจะมาเมา คือเมื่อวานเนี้ยเว้ยกูไปดูดวงมาเกี่ยวกับพวกแบบเรื่องเดือนอะไรอย่างงี้ราศี อะไรของมึงอีกเนี่ยฮะ
มันจะเชื่อได้เหรอ
ทำไมทำไมทำได้เหรอใส่กูอะคือเว้ยเอาเรื่องแรกเลย มกราคมเว้ยเขาเป็นเขาบอกว่าเป็นคนที่แบบ คิดเล็กคิดน้อยรอบคอบรักสงีแบบมีอารมณ์ทางเพศสูงด้วยแล้วก็แบบแล้วข้อดีที่ว่า แล้วเขาว่านะเว้ยแบบจะได้แฟนดีอะไรอย่างงี้
เฮ้ยเดือนอะไรมกรา
เออมกรา
จริงจริงจริงอันนี้เรื่องจริง
เอ้ยใช่แล้ว ไม่ใช่ละมั้ง
อ๋อ
นะ
ไม่รู้สินะ เออมึงแล้วโครงงานคณิตเสร็จยัง
อืมจะพูดถึงงานได้ไหม
เสร็จแล้ว มึงมาถามกูแค่นี้นะ คิดว่า
ว่า
โอ้อะไรวะ ยังไงก็ไม่ทำทำรายงานเรื่องเพศศึกษานะส่งพรุ่งนี้อย่าลืมทำนะ
สองคนเหรอ
จับคู่เหรอ เก่งเลยนะมึงอะคู่กับมึงคู่กับมึง
อยู่แล้วกูรู้ว่ามึงฉลาดแน่นอน
คู่กับเราเปล่า
ไม่กูให้สติก็พอ
เย็นนี้เดี๋ยวไป
ก็แบบ
ทำงานที่บ้านเรา
รอดไหมแบบเป็นออกจากโลกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นะ
มีกันบ้านอะไรมั้งเนี่ย
เออมีการบ้านอะไรบ้างเนี่ยโหเคยเคยรู้บ้างไหม
แอบของนี้แหละ
มึงโอเนี่ยไหวไหมเนี่ย กูไหวติดพวกมึงไง
อะไรอะแข็งแรงดีไม่มี มโนอ่ะ
มึงก็แหละ แล้วมึงกลับบ้านกี่โมงอะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
เย็นแล้วอ่ะสามโมงสี่ห้าเฮ้ยงั้นกูกลับก่อนนะเฮ้ย มึงเอาไปบ้าน แล้วมึงจะกลับไง
เออว่ะเย็นแล้วเออเดี๋ยวกูกลับก่อนนะเว้ยไปละเดี๋ยวไม่ทันรถตู้ไปบ๊ายบาย
อยู่สองคนแล้วมึงอะ
เฮ้ยต้องไปซื้อของ ไปแล้ว
คือกูไม่สบายไม่รอกูหน่อยไอ้แจ้งกูด้วย เฮ้ย แอร์เฮ้ยลืมปิดแอร์ลืมปิดแอร์ เอ้ย อะไรกู ตัวหลังตัวหลังไม่ตัวหลัง
เออกูอยู่ด้วย
ต่อทำไมบ้านเงียบจัง
พ่อแม่ไปต่างจังหวัดอ่ะ
เอาแล้วน้องสี่อ่ะ
ซีมยังไม่กลับบ้านเลย
เหรอเราว่าเรากลับดีกว่ามันดูไม่ดีอ่ะ
เฮ้ยแจนจะรีบไปไหนล่ะ ช่วยกันทำงานก่อนดีไหนๆก็มาแล้ว
อืมก็ได้
อืมไป
รีบๆทำจะได้เสร็จ
เออไป
สองห้องสีหวานจัง
ห้องน้องไม่ใช่ห้องเรา
อ้าวแล้วห้องสองอ่ะ
ห้องเราแม่เขาทำให้อยู่อะก็เลยมานอนห้องน้องก่อน อืม
ไปทำงาน
อืม หนมมันกินได้นะ
อืม
อืม
กินน้ำกันละกัน
ไอ้สี่เสื้อไม่เก็บเลยนะเนี่ย อืมฟ้องแม่นะ ไม่ไหนเนี่ย นี่แล้วกัน
ทำงานอะไรนะ
ไอเรื่องเพศศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเพศอะ
อืม
ทำงานไปดิ
นี่ก็หมดแล้วแมวทิ้งอะ
ทำขยะเออเดี๋ยวค่อยไปทิ้ง
เสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
อือฮึ
เออ ไหนดูดิ ครบทุกหัวข้อเปล่า
แน่นอน
อืม ดูหนังก่อนได้ไหม ไม่มีอะไรทำอ่ะ
집이지. 이제 자려고.
มานั่งนี่นะ
여권 들고 나와. 안 나오면 내가 들어가 뒤진다. 이건 내가 보관할게. 내가 데리러 간다고 했지. 기다리라면 기다리고 가지 말라면 좀 가지 말고. 앞으로 드나비도 다 나랑 같이 해. 내 말 좀 들으라고. 알았어.
อะไรอ่ะ เรารักแกนะ เราดูแลแกเอง
เออ
ครั้งเดียวเอง นะ
เมนมา
หืมมันมาดีแล้วให้มันมาเดี๋ยวรู้เลย
เออพูดถึงเรื่องนี้เว้ยน้องข้างบ้านอ่ะมันท้องกับวินมอไซค์
วินมอไซค์
ทะเลาะกับแม่ผมโคตรเสียงดังอ่ะโดนไล่ออกจากบ้านโคตรน่าสงสารเลย
น่าสงสารตรงไหนวะ แม่งทำอะไรไม่รู้จะคิดถ้าเป็นถ้าเป็นลูกกูนะกูจะ ไล่จากบ้านเลย
เฮ้ยมึงคนเราก็ผิดพลาดผิดพลาดกันได้บอกว่าวะมึงก็
ใช่
อีกชูนี่เรื่องเล่นถึงด้านนี้แล้วเว้ยมึง
ให้กูเล่น
มึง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 บ้าอีจุด กูมีเพชรแค่อันเดียว
อ้าวใช้เพชรเลย
มึงบ้าปะเนี่ย
แบบ คือแบบ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเซียนเซียน
มันมันมันบ้าไปแล้วอ่ะ
กูว่าพวกมึงก็เลิกติดเกมกันได้แล้วปะ เออใช่ปะ
กูเพิ่งมาติดเพราะมันกูไม่เคยเล่นเลยเว้ยเกมเนี้ย
อ๋อนี่แชทไว้เลยเนี่ยโอ้โหแชทไปเยอะเชียว
แม่ที่ช่วย
ฮัลโหล
ทำไมรับช้าจังอะ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
แล้วตอนนี้อยู่ไหนอะ
อยู่บ้านไง
อยู่บ้านทำไมเสียงดังอะ
ก็เสียงทีวีไง
แน่ใจเหรอว่าเสียงทีวีอะ
ก็เสียงทีวีน้องก็เปิดทิ้งไว้ ทำไมไม่เชื่อใจนั่นไงวะ แม่ง งี่เง่าอ่ะ
สอง สอง
มีอะไรอีก
สองคุยกันให้รู้เรื่องก่อนดิ
จะคุยอะไร ไม่ใจแล้วรำคาญว่ะ
สอง เราท้อง สอง
อะไร
ไม่ทำงี้อ่ะ
ทำอะไร
ไม่นอกใจเราอ่ะ
นอกใจอะไร
เมื่อวานไปไหนมา
เมื่อวานก็อยู่บ้านไงเฮ้ย
ไปไหนมาไปกับใครมา
ก็อยู่บ้านให้ไปไหนแล้ว
ไม่ทำงี้อ่ะไหนบอกว่ารักเราไง
ทำอะไรวะ
ไม่ทำงี้อ่ะ
ทำอะไร ก็พูดมาดิทำอะไรอะ
สอง เราท้อง
แน่ใจใช่ลูกเราอะแค่ครั้งเดียวเองนะเว้ย
ไม่มึงทำงี้อ่ะไหนมึงบอกมึงรักกูอ่ะ
เฮ้ยแม่งพูดมากไม่รู้เรื่องไงวะ
ไหนบอกมึงรักกูอ่ะทำไมมึงทำงี้อ่ะ
ทำอะไร แม่งมั่วเปล่า แม่งน่ารำคาญวะเฮ้ย มันไม่ต้องมายุ่งกับเรานะเว้ย
สองไปเที่ยวโรบินสันกัน
ไปไหน ไปกินอะไรกันดิ
อยากกินอะไรดีอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไปไหนเนี่ยฮะไม่รู้
มันมีอะไรกินนะ ไปเรื่อยๆเหรอ
แกนั่นไงนั่นไง
ไม่ใช่หรอเขาชื่ออะไรนะ
ท้องใครวะ
ชื่อแจนกับสองเว้ยเขาท้องกับพี่สองเว้ยจริงดิ
จริงดิ เฮ้ยหน้าตาก็ดีนะเว้ย
ขอโทษนะคะรุ่นพี่ เอิม ชื่อมี่อะไรนะ
พี่แจนในแกที่ชอบมีข่าวกับพี่ชายบ่อยๆ
เอิม ขอโทษนะคะพี่ก็คือซีรู้ว่าตอนเนี้ยพี่รู้จักกับพี่สองพี่ชายของซีอยู่ คือซีอยากจะมาเตือนเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
พี่ไม่ต้องกลัวหรอกนะคะว่าซีมันจะทำอะไรพี่น่ะ
จำเอาไว้ด้วยนะว่าถ้าคิดจะมาจับพี่ชายของซีน่ะฝันไปเถอะ
พ่อดิ
นี่แกไปทำอะไรมาเนี่ย
พ่อหนูอธิบายได้มันไม่ใช่อย่างนั้นพ่อ
แกท้องใช่ไหม ไม่ แกออกมาจากบ้านนี้เดี๋ยวนี้
พ่อ แม่แม่ฟังหนูก่อนหนูอธิบายได้แกจะไปไหนก็ไป แม่ เฮ้ยสองจะทำอะไรอะ
เรารักแจนนะเราจะดูแลแจนเอง
อย่าทำแบบนี้ดิ เราไม่ชอบว่ะ
แจน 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 เฮ้ยแจนเราขอโทษ แจน
แม่ดีพ่อดี แม่หนูรักแม่นะ พ่อหนูก็รักพ่อนะ
อืมอ้อนแม่อ้อนพ่ออย่างนี้จะเอาอะไร